อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู วิธีการที่ปลาตายนะครับ ว่า จะทำยังไง อันนี้ผมไม่มีเวลาดูนะครับ น้ำแห้ง แล้วก็ปลาติด เชื้อจากอาหาร อาหารผมให้เป็นโครงไก่ที่มาจากฟาร์ม หน้าหมู่บ้านนะครับ ที่มันตาย ผมก็เลยมาสับให้ สับให้ปุ๊บอาการออกเลยครับ แล้วก็ไม่มีเวลาดู ถ้าเรารู้เราเห็นเนี่ยก่อนก่อนที่เขาจะเน่าข้างในนี่นะครับ เราจับออกเนี่ยมันก็ยังจะทันนะครับ แต่อันนี้ มัวแต่ขายปลาอยู่ข้างนอกก็เลยไม่ได้เข้ามาดู จนปลาตายเน่าเลยครับ เน่าแล้วคราวนี้ตัวอื่นมันมากิน มันก็เป็นกันหมดทั้งบ่อ อันนี้ก็เลยต้องล้างเลยครับ ตายครึ่งกระแป๋งนะครับ เสียดายมากเลยครับ ไม่มีเวลา นี่ครับเลี้ยงปลาไหลต้องมีเวลาใส่ใจมันดีๆนะครับ อันนี้ไอ้รอบที่แล้วนะบ่อนี้ ที่เอาปลารับซื้อมา ปลาตัวเล็ก เอาปล่อยไปสามโล ได้ล้างบ่อเลยครับ ไม่มีที่ไว้คราวนี้ก็เลยไม่ได้ฆ่าเชื้อที่คลิปที่แล้วนะครับ ก็เลยล้าง ก็เลยเลี้ยงแบบนี้ แต่ก็โอเคนะครับเลี้ยงแบบนี้ แต่เนื้อปลาจะไม่ได้ นี่ตัวเพียแล้วครับตัว อันนี้ขายปลาก็เลยมีเวลาเข้ามาดู เลยว่าง
ตอนไม่บ่อันนั้นเนาะ
ดูว่าเน่า เหม็นเลยครับ ต้องล้างอย่างเดียวครับวิธีนี้ ตัวแข็งแรงมันก็มีนะครับเนี่ยครับ ตัวแข็งแรงมันก็มีอยู่ แต่ถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวตายหมดแน่นอนครับอ้วน ถ้าใครเป็นเงี้ยคือรื้อบ่อล้างบ่อเอาน้ำฉีด แต่ก็เอาดินเก่าไว้นะครับ
น้ำเหม็นโพด
แล้วก็พักดินไว้
ขนาดนอนเมื่อคืนยัง
ราดเอ็มไป แล้วก็เอาปลาส่วนนั้นอะไปใส่ในบ่อน้ำ พักไว้ ดูว่าปลากำลังอ้วนเลยครับก็โอ้โหเสียดายมาก นี่ก็เดือนกว่านะครับ ปล่อยไปรุ่น สิบห้า ถึงยี่สิบตัวโล แล้วก็ยี่สิบ ถึงสามสิบตัวโลนะครับ สิบห้าถึงสามสิบตัวโล ปล่อยรวมกันไป เสียดายมากเลย อันนี้คือบ่อนี้คือดินรองพื้นนะครับ ดินรองพื้นเฉยๆ ครับปลากำลังอ้วนเลยครับ ถ้าใครเป็นแบบนี้นะครับก็ทำตามที่ผมบอกไป
เนี่ยนะชายลองกินดูเนี่ย
จะช่วยได้นะครับ ถ้าเกิดใครอาการเริ่มต้นเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยถ้าเห็นนะครับถ้าใครมีเวลาที่ว่าอยู่ใกล้ชิดเนี่ยถ้าเห็นเขามาเกยอย่างเงี้ยก็หยิบออกเลยนะครับตอนนั้นหยิบออกเลยอย่าให้ตายในบ่อถ้าตายในบ่อเนี่ยปลาตัวอื่นกินนี่เป็นกันหมดตายกันหมดบ่อครับเอาไม่ทันแน่นอน
เนี่ย
นี่ต้องตัดสินใจเอาออกเลยครับ หรือเราล้างฉีดน้ำเหม็นออกดีๆ แล้วก็ทิ้งดินตากแดดไว้ดีๆครับ สักอาทิตย์หนึ่ง โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำครับ แล้วที่ต่อไปค่อยมาใส่น้ำ แล้วอาหารไก่ไอ้ไก่ที่เอามาสับให้กินนี่เป็นทุกบ่อนะครับแต่ว่าบ่อบ่อปูนสองบ่อนั้นเอาทัน แล้วก็บ่อโอ่งเอาทันครับ แต่อันเนี้ยไม่มีเวลาจริงๆ เรียบร้อยเลยครับ ตายครึ่งถังสีครับ โอ้เสียดายมากเลย
เอาไปล้างใส่นู่น
เนี่ยถ้าใส่ดินแบบนี้มันจะมันจะจับ จับง่ายกว่า มัน ขุดไม่ลึกครับ รื้อไม่ลึก ส่วนใครที่มาถาม ผมเลี้ยงเป็นเยอะไหมผมไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับผมเลี้ยงแค่ ส่งตามในจังหวัดของผมนะครับหรือว่าผมเอาไปขายตามร้านอาหาร ปลาเลี้ยงเนี่ยผมไม่ได้เอาไปห้อยขายนะครับ เพราะผมขุนเนี่ยขุนจะเอารุ่นใหญ่อย่างเดียว คือส่งร้านอาหารคือรุ่นจัมโบ้อย่างเดียวครับ ปลาที่ผมห้อยขายนี่คือปลาปลาใส่รันนะครับ ไม่ใช่ปลาเลี้ยง ผมจะขุนไซส์ใหญ่แล้วเอาราคาดีกว่า ต้องห้อยนั้น มันไม่คุ้มกับเราเลี้ยงอะครับ ถ้าจะเลี้ยงก็ถ้าจะไม่คิดอะไรมากก็ไม่เป็นไรก็ชิวๆเลยครับถ้าเลี้ยงแล้วก็มาห้อยขาย แต่ถ้าเลี้ยงแบบน้ำเนี่ย ปลาใส่ดินกับใส่น้ำเนี่ยมันคนคนละเรื่องเลยนะครับ ปลาใส่ดินเนี่ยจะกินดีกว่า เนื้อเนื้อจะดีกว่าเพราะเนื้อเหมือนเขาได้ออกกำลังกายครับ ได้อยู่ในดินได้อะไรเนื้อเขาจะแน่น แต่ถ้าเลี้ยงระบบน้ำเนี่ยเนื้อจะไม่ค่อยได้
เอาลิ้นออก
เหมือนเนื้อมันเหลวครับ
อืมปลาอยู่ อืม
แต่เลี้ยงระบบน้ำจะจัดการง่าย
อยากจะออก
เรื่องปลาตายเรื่องอะไร นะครับใครที่เลี้ยงก็ระวังนะครับใครที่เริ่มเลี้ยงก็ระวังระวังเรื่องอาหาร ต้องดูแลดีๆครับ ดูมันจะเหลือกิโล ใครที่สนใจตัวเล็กเนี่ยครับ ผมปล่อยอยู่ที่สองร้อยหกสิบแต่ปลาใส่รันนะครับปลาใส่รันแท้ๆเลยที่ผมรับมา คือต้อง ต้องทักมาแจ้งก่อนนะครับ ว่าจะเอาวันไหน แต่ว่ามารับเองเนี้ยจะเอาวันไหน ถ้าเป็นผมเอามาเงี้ยสองวันเนี่ยผมจะไม่ปล่อยปล่อยให้เอาไปเลี้ยงเลยนะครับ ผมจะเอาปลาสมมติว่าผมไปเอาตอนเช้าอ่าตอนเย็นเงี้ยมาเอาได้เลยนะครับ ดูครับตัวกำลังอ้วนกันเลยครับ ที่เอามาจากบ่อนะครับ ปล่อยไปรุ่นเท่านิ้วก้อยนิ้วนางนะครับ เดือนกว่า อันนี้อัดอาหารนะครับ อัดไปอัดมาเจอ ไก่ตายที่ฟาร์มเอามาให้โอ้โหเรียบร้อยเลย เป็นพยาธิกันหมดครับ แล้วก็ตายตายเสร็จตัวอื่นมากินน้ำมันเน่าปลามันก็อยู่ไม่ได้นะครับใครคิดว่าปลาไหลนี่ชอบของเน่าๆมันไม่ใช่นะครับ ดูครับตัวอ้วนเลยครับ ตัวกำลังสวย ดูให้ตัวหงายท้องมันอ่อน ติดเชื้อกัน ก็แยกตัวเล็กไว้ นี่ครับรุ่น อันนี้คือเนี่ยพักน้ำไว้อย่างนี้นะครับถ้าล้างบ่อแล้วก็พักน้ำแช่น้ำดูอาการตัวไหนตายก็หยิบออก น่าจะได้
นี่สอง
โอ้โหหายไปเยอะเลยครับ เสียดายมาก <laughs> ก็ฝากไว้นะครับใครที่เลี้ยงอยู่ก็ระวังระวังกันด้วยนะครับเรื่องอาหาร อย่าไปให้ของเน่าอย่าให้น้ำเสียนะครับปลาไหล อย่าคิดว่าปลาไหลชอบของเน่าชอบน้ำที่เสียนะครับไม่ใช่นะครับ มันอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นอาการนี้ก็รีบรีบกันเลยนะครับรีบล้างบ่อรีบทำความสะอาดบ่อแล้วเอาปลามาพัก
สาม
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เก้าโล